ประกอบเสร็จแล้วก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขออนุญาตตั้งชื่อคลิปว่ากล่องแอมที่ไม่มีรูระบายนะครับแล้วก็โมดูลที่เจ้าของไม่ชอบนะครับแล้วก็หม้อแปลงที่ไม่เอาแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาประกอบแอมแท่นหน้านี้นะครับกล่องสูง4นิ้วนะครับแต่ว่าอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับคืออุปกรณ์ไส้ในเนี่ยผมเอามาเรียงไว้หมดแล้วครับเป็นอุปกรณ์ไส้ในที่ FC เขาไม่ชอบนะครับแล้วก็ผิดสเปคตรงที่กล่องนะครับเขาไม่มีรูระบายตรงด้านหน้านะครับด้านข้างก็รูเล็กมากเลยนะครับแล้วก็พัดลมตรงนี้โอเคครับเดี๋ยวผมจะ เปิดไส้ในให้ดูนะครับ หลังจากที่เปิดข้างในนะครับคืออุปกรณ์ตรงนี้นะครับผมเอามาวางไว้เองนะครับคือ FC เขา เจ้านี้นะครับเขาได้ประกอบแอมกับผมไปหลายแท่นนะครับแล้วอุปกรณ์แบบไหนที่FC เขาไม่ชอบนะครับเขาจะให้ผมกันออกไว้นะครับอย่างโมดูลตัวนี้นะครับ FC เขาไม่ชอบครับโมดูลตัวนี้นะครับถ้าเกิดใครเคยตามดูนะครับเคยเอาไปใส่อยู่ในแอม2แท่นแล้วนะครับแล้ว FC ก็ไม่ชอบนะครับแล้วก็ได้ถอดออกมากองไว้นะครับ ทำไม FC เขาไม่ชอบใช่ไหมครับคือการแบบอย่างนี้นะครับเนี่ยที่วายสายไฟแบบนี้นะครับคือมันไม่สวยนะครับคือบางคนก็ชอบนะครับแต่ว่า FC ท่านนี้เขาไม่ชอบนะครับเขาชอบเป็นแผ่นขนานไงแล้วก็เวลายึดเนี่ยนะครับเราต้องเจาะนะครับเจาะตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเจาะซิงค์ลงไปนะครับแล้วก็เพื่อว่าจะเอาเนี่ยเอาน็อต เนี่ยเกลียวปล่อยเนี่ยแล้วก็ต้องตัดหัวออกเพื่อว่าจะให้ไปยึดกับกล่องนะครับคือมันไม่สวยนะครับ FC เจ้านี้เขาไม่ชอบครับคือ FC อยากได้ที่มาตรฐานมากกว่านี้นะครับเนี่ยพอเวลาเห็นไหมครับเนี่ยจะมีเจาะมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับตัวนี้ตัวหนึ่งแต่เดี๋ยวผมจะทำเป็น ตัวที่ผมเคยทำให้ยึดนะครับเพราะว่าได้ไม่ต้องมารบกวนตรงนี้นะเนี่ยครับเนี่ยมันต้องมาแย่งเนื้อที่กับตัว R ขา B ด้วยนะครับโอเคนะครับอันนี้ FC เขาไม่ชอบแต่ว่าเดี๋ยวเอาอุปกรณ์ที่ FC ไม่ชอบและผิดสเปคนะครับเอามาลงกล่องนี้ให้หมดเลยนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องกล่องนะครับที่ผิดสเปคใช่ไหมครับตอนที่ผมบอกไปตอนที่เปิดคลิปมาใช่ไหมครับคือเนี่ยเขามีรูระบายแค่นี้เองเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเอาหัวนิ้วโป้งมือปิดแทบจะมิดเลยนะครับรูตรงนี้นะครับ กล่องสูงครับกล่องสูง4นิ้วก็จริงแต่ว่า ข้างในเขาลึก17นิ้วใช่ไหมครับทีนี้ FC เขาได้เอา ของมากองไว้บ้านผมหลายอย่างนะครับคือ FC เขายังมีหม้อแปลงอีกแหละคือหม้อแปลงเป็นหม้อแปลงสูง5นิ้วทั้งหมดเลยแต่อยู่บ้าน FC ยังไม่ได้เอามานะครับก็คือบางอย่าง FC เขาได้เอามากองไว้บ้านผมตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่า แท่นนี้นะครับคือ FC อ่ะ เขาก็อยากได้ แอมแรงๆใช่ไหมครับคือ FC เขาประกอบมาหลายแท่นเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าไฟประมาณไหนประมาณไหนนะครับที่ว่าให้กำลังวัตต์ได้สูงนะครับอย่างหม้อแปลงลูกนี้นะครับ FC เขายกให้ผมแล้วคือหม้อแปลงลูกนี้ มันสูง4นิ้วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวนะ นี่นะ4นิ้วนะทีนี้กล่องตัวนี้มันสูง4นิ้วแล้วก็ ไฟนะครับ FC เขาไม่ชอบนะครับไฟตรงนี้มันแค่45นะครับคือ FC ท่านนี้เขาประกอบจนรู้สเปคอะไรข้างในเยอะมากแล้วนะครับเขาก็เลยคิดว่าหม้อแปลงนะครับ45 0 45เนี่ยคือสเปคมันต่ำนะครับส่วนใหญ่ FC พอเขารู้ปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่เอาแล้วหม้อแปลงที่40 45นะครับ FC ก็จะมาเล่นหม้อแปลง55 6 65นะครับอย่างลูกนี้นะครับลูกนี้ก็49นะครับแต่ว่าลูกนี้มันไม่ได้สูง4นิ้วไงนะครับมันสูง4นิ้วครึ่งนะครับเนี่ย FC ก็เก็บไว้ประกอบนะครับพอดี FC เขาก็ให้ลูกนี้ผมมาแต่ผมมานึกดูว่าเนี่ย FC จะเอาลูกนี้นะครับเอาลูกนี้มาใส่ ทีนี้ผมมองดูแล้วนะครับมันน่าจะระบายความร้อนไม่ทัน เพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยพัดลมตรงนี้นะครับเขาไม่ได้ใส่พัดลม90คูณ90ไงดันไปใส่พัดลม80คูณ80อ่ะ เห็นไหมครับเนี่ยพัดลม80คูณ80อ่ะฝั่งนี้80นะครับฝั่งนี้80คือมันเล็กมากนะครับคือมันระบายไม่ทันต่อให้เอาพัดลมตรงด้านหน้าวางนะครับมันก็จะดูดลมตรงนี้ไปไม่ได้นะครับมันก็ต้องไปดึงลมด้านข้างนะครับผมมองดูแล้วนะครับกล่องลักษณะนี้ ไม่เหมาะ กับการเอาไปเปิดสมบุกสมบันนะครับทำได้ก็คือ ประมาณสัก400บวก400นะครับเป็น800ครับผมว่าประมาณนี้ถึงจะเหมาะนะครับถ้าเกิดจะเอาทำประมาณ600บวก600หรือเป็นพันขึ้นไปแล้วผมว่ากล่องลักษณะนี้ไม่เหมาะนะครับแล้วก็อากาศบ้านเราร้อนนะครับแล้วก็เวลาเอาไปเปิดกลางแจ้งอ่ะอุณหภูมิข้างนอกนะครับมันมีแดดพอมันมีแดดแล้วก็ละอองแดดมันเข้ามาอุณหภูมิอย่างน้อยก็ต้องมี32องศาพอความร้อนมันเกิดนะครับ ประสิทธิภาพของหม้อแปลงเนี่ยยังไงก็ได้ใช้ได้แค่ 70% อย่างสมมติว่าเอาหม้อแปลงลูกนี้นะครับ หม้อแปลงลูกนี้ยาวหน่อยก็เอามาใส่ทีนี้นะครับคุณภาพแทนที่จะได้ 70% ของหม้อแปลงนะครับพอเกิดความร้อนเนี่ยคุณภาพก็อาจจะลดลงเหลือแค่ 60-50% นะครับพอเวลาเราอัดตอนกลางวันนะครับก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่หมดเลย แต่ว่าลูกนี้ FC ก็จะเอาให้ใส่นะแต่ว่าผมก็เลยบอก FC ว่าเอาลูกนี้ใส่กันแล้วกันมันสูง4นิ้วไง สูง4นิ้วผมก็บอกแล้วผมไม่เอาหรอกเดี๋ยวให้ FC เอากลับคืนไปเลยแล้วกันแล้วก็แท่นนี้ก็จะได้เอาไปเปิดฟังในบ้านหรือเอาไปขับกลางอะไรก็ได้นะครับก็คือผมก็เลยไม่เอานะครับเพราะว่าผมเห็นมันสูง4นิ้วพอดีมันก็เลยเอามาวางบนกล่องเขาได้พอดีนะครับ หม้อแปลงลูกนี้นะครับ เป็นหม้อแปลงสูง3นิ้วนะครับส่วนฝั่ง A นะครับฝั่ง A 140นะครับนี่นะครับ140นะครับส่วนลูกนี้นะครับ180นะครับผมไม่แกะให้ดูนะครับส่วนลูกนี้นะครับมันสูง4นิ้วครึ่งไงแต่ว่ากำลังมันก็จะเยอะพอๆกันนะครับว่าความสูงความใหญ่นะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับได้มีกล่องของเขาแล้วนะครับตรงนี้นะครับไม่มีกล่องไม่มีอะไรเลยก็เลยจับเอาสเปคของ FC ที่แบบว่าเหมือนจะไม่ค่อยชอบนะผมก็เอามารวมไว้นี่หมดเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้นะครับผมจะขออนุญาตประกอบแบบรวบรัดจบตัดวัดกำลังวัตต์เลยนะครับก็เดี๋ยวอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ คือกล่องตรงนี้นะครับอุปกรณ์ด้านหลังนะครับตรงนี้เขาใส่เป็น balance input ของบ้านหม้อนะครับตามท้องตลาดทั่วไปได้นะครับนี่ครับผมก็เลย จะใส่แบบนี้นะครับแต่ว่าโอเคครับความต่ำโอเคได้อยู่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Speakon นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น XLR นะครับ อันนี้ก็เป็น binding post ส่วนไฟหน้าแท่นนะครับ จริงๆ เจ้าของเขาก็ไม่ชอบเลยนะครับไอไฟลักษณะนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นไฟวิ่งนะครับ ไฟข้างบนสุดนะครับ จะเป็นไฟขีบนะครับไฟรองลงมาจากข้างบนเม็ดหนึ่งก็จะเป็นไฟ signal นะครับ signal ก็คือกระพริบนะครับ ก็คือมันวิ่งอยู่ 2 เม็ดเนี่ยพอมาแวบตรงนี้แล้วก็แวบแล้วก็สุดนะครับพอถึงเม็ดสุดท้ายคือขีบเลยนะครับ แล้วก็ไฟตรงนี้นะครับเป็นไฟ protect นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ on เครื่องนะครับ มันก็จะกระพริบอยู่แค่ 2 เม็ดนะครับ FC เขาก็เลยได้หานะครับ ไฟ นี่มานะครับ เดี๋ยวนะครับ 1 2 3 4นะครับ มีไฟอยู่ 4 หลอดนะครับ แต่ว่า FC เขาหามาให้ผมนี่1 2 3 4 5 6โอเคนะครับ จะให้ผมเจาะเพิ่มหรือว่าจะให้ผมเอาใส่แค่ 4 หรือเปล่า เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมขอถามเจ้าของแท่นนะครับ แล้วก็กล่องนะครับ น่าจะเป็นกล่องเก่าเก็บนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่า FC เขาไปสั่งมาจากไหนนะครับ ก็เนี่ยสังเกตดูนะครับ กล่องยังไม่มีรอยเจาะเลยนะ เห็นไหมครับ ยังไม่ได้เคยผ่านการวางอุปกรณ์อะไรมาเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็มีซีคอมสวิตช์แบบนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องไฟหน้าแท่นนะครับ คือผมได้ปรึกษากับเจ้าของแท่นเขาแล้วนะครับ คือไฟหน้าแท่นตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ของเดิมเขาจะมาเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะใส่ไฟแค่ 4 หลอดนะครับ แต่ว่า FC เขาให้ผมมาเป็น 6 หลอดอ่ะ พอเวลาเราเอามาแปลงใส่เนี่ยนะครับ หลอด นะครับ หลอดมันจะยาวเกินเบ้านะครับ เห็นไหมครับเนี่ยมันจะยาวเกินเบ้านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะบีบหลอดไฟให้มันเข้ามาในเบ้าให้ได้ แต่ว่า มันก็จะมีปัญหาตรงด้านข้างครับ แต่มันก็ยังพอหลบได้นิดนึง เดี๋ยวผมก็จะไปหลบตรงนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าของแท่นเขาไม่ยอมนะครับ เนี่ยตอนแรกผมก็จะทำแบบนี้นะครับ เอาหลบหลอดไฟหลอดที่2นะครับ กับหลอดที่4นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ เอามาใส่ ด้านนี้นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องแปลงอะไรเยอะนะครับ ใส่ได้อย่างนี้นะครับ มันก็จะครบของมันใช่ไหมครับ แต่ว่าเจ้าของแท่นเขาไม่ยอมนะครับ คือเจ้าของแท่นเขาอยากได้ไฟเต็ม6หลอดนะครับเดี๋ยวทีนี้ก็ปรึกษากันแล้วก็เดี๋ยวก็ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะเจียหลบนิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับเขาจะยึดของตัววอลลุ่มไงเราจะไปตัดขาดไม่ได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะไปเจียนะครับ ไปเจียหรือสว่านให้มันให้หลอดไฟมันขึ้นมาได้นะครับ อีกทางหัวหลอดหนึ่งทางท้ายหลอดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีปัญหาตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ จะสังเกตดีๆนะครับ เนี่ยกล่องมันจะเป็น2ชั้นนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องถอดหน้ามันออกไปก่อน แล้วก็ตรงนี้เราก็ต้องขยายนะครับเนี่ยขยายตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เพราะว่าเราจะเจาะเอาหลอดไฟออกข้างบนหลอดหนึ่งนะครับ ข้างล่างหลอดหนึ่งนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะทำยากหน่อยนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาเยอะอยู่พอสมควรนะครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ผมได้ test ไป1รอบแล้วนะครับ ก็ผ่านหลอดโหลดไปเรียบร้อยแล้วครับ ใช้ได้ไม่ต้องแก้งานแล้วนะครับ ก็คือมีมาแก้ไฟตรงนี้นิดนึงครับ คือหลอดไฟหลอดนี้มันขามันหลุดนะครับ ผมแก้เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ FC ให้ผมเจาะเพิ่มข้างล่าง1หลอดนะครับ ข้างบน1หลอดนะครับ มันก็จะวิ่งครบทั้งหมด6หลอดนะครับแล้วก็ต้องมีการดัดแปลงนะครับ นี่ครับผมต้องขยายแผ่นเหล็กแผ่นนี้นะครับเห็นไหมนี่ครับแล้วก็แผ่นอลูมิเนียมตัวนี้นะครับขยาย2ช่วงครับโอ้ใช้เวลานานครับเป็นวันครับกว่าจะเอาเข้าได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนอุปกรณ์ก็จัดเรียงก็ประมาณนี้ครับอันนี้ผมขอวายสายไฟลอยอากาศนะเพราะว่า โมดูลซิงค์ตัวนี้มันต่ำนะครับมีความต่ำนะครับเนี่ย สูงแค่ไม่ถึง2ข้อนี้เห็นไหมครับผมอยากให้ลมมันวิ่งข้างบนแล้วก็ระบายรูข้างล่างครับผมไม่อยากเอาสายไฟตรงนี้ครับไปไว้ข้างล่างเยอะครับมันจะบังนะครับเพราะว่าจะให้ตรงนี้ครับมันโฟออกไปเลยนะครับวิ่งด้านซิงค์ข้างล่างด้วยแล้วพอมาถึงตัวนี้ครับตัวนี้ดึงออกไปเลยเพราะว่าด้านข้างกล่องด้านบนเขาไม่มีรูนะครับมันจะเป็นทึบหมดเลยครับมันจะมีรูแค่ด้านข้างตรงนี้นิดเดียวนะครับ นี่ครับด้านนี้นะครับส่วนด้านนี้ก็เดี๋ยวลมก็จะดึงเอาตรงนี้ครับแล้วก็เฉี่ยวเอาหลบอุณหภูมิหม้อแปลงครับออกไปด้วยนะครับก็น่าจะได้ประมาณนี้ครับแต่กำลังวัตต์เท่าไหร่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมขอวัดกำลังวัตต์ก่อนส่วน capacitor นะครับก็ หม้อแปลงไฟ45นะครับก็เลยบิดแล้วมันไม่ถึง80โวลต์ครับก็เลยขอ FC เปลี่ยน capacitor เอาลูกที่ไฟไม่ถึง80โวลต์ครับเอาลูก100โวลต์ที่ติดมาตอนแรกนะครับว่าจะใส่ก็เลยเอาไว้ใส่กับไฟสูงดีกว่าก็เลยได้เปลี่ยน capacitor ด้วยนะครับ ก็ กล่องก็มีปัญหาตรงนี้ด้วยนะครับคือคล้ายๆเหมือนกล่องเขาออกแบบมาผิดพลาดนะครับคือเนี่ยเห็นไหมครับเขาเอาไฟ220นะครับเนี่ยตรงนี้นะเนี่ยเป็นฟิวส์นะครับเข้ามาตรงนี้ครับอันนี้สายนะครับสายไฟ220ครับนี่นะครับผมโค้งออกมานี่นะ เดี๋ยวก็จะมาเสียบปลั๊กลองนะครับอันนี้มันมุดใต้นี้มาไงเนี่ยนะครับมันวิ่งนะครับเฉียว balance input มาเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ ก็จริงๆไม่รู้ว่าจะ hum หรือเปล่านะครับเนี่ยผมก็พยายามนะครับหลบสายชีนสเตอร์อะไรให้หมดครับว่าให้ห่างแต่ว่าอย่างนี้ก็ยังถือว่าใกล้นะครับแต่จริงๆก็อาจจะไม่ hum นะครับว่าตรงนี้ผมหุ้มให้เป็น2ชั้นนะครับแล้วก็เนี้ยดึงหลบมาชิดเนี่ยฝั่งนี้ให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวบางท่านจะถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ใช้แผ่นขนานนะครับแล้วก็ บัดกรีสายไฟออกครับคือขานะครับเห็นไหมครับขาก็ถูกตัดสั้นมากเลยนะครับนี่นะครับ ขา TR นะครับขาขวาสุดนะครับส่วนขากลางก็งอมาประมาณนี้ครับแล้วก็ ขาแรกสุดก็นี่ครับเห็นครับผมต้องมาทำการต่อครับวุ่นวายครับแล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ ผมได้เจาะนะครับเนี่ยผมได้เจาะ ซิงค์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอากาวยางนะครับหยอดเพื่อไม่ให้มันคลายตัวนะครับเนี่ยผมเจาะฝั่งนี้นะตอนแรกผมว่าจะทำฐานยึดไงอันนี้เห็นโมดูลมันกว้างไงก็เลยอยากให้มันชิดอยู่ในนี้ครับถ้าเกิดผมไปทำฐานยึดครับมันก็ต้องอ้าออกไปเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปวัดกำลังวัตต์นะครับเดี๋ยวมา test เพลงสักนิดนึงนะครับปึ๊บ นี่นะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับผม เสียดายตรงนี้นะครับคือป้องกันลำโพงชุดนี้นะครับเขามีไฟ protect มาให้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้ครับเอาไปต่อด้านหน้าครับผมก็เลยโยงสายนะครับ โยงสายมาแล้วก็เอามาทำเป็นหลอดนี้ทำเป็นไฟ protect เลยนะ นี่นะครับ ปึ๊บไอ้สองหลอดล่างนี่จะเป็น on เครื่องนะครับตรงนี้จะเป็นไฟ protect นะครับเพราะเดี๋ยวหลอดนี้ดับก็มีปัญหาก็แสดงว่าติด protect นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลองเพลง ปึ๊บ ไฟวิ่งเป็นแบบบางนะครับก็ติดทุกหลอดเลยนะครับเนี่ยแบบบางนะ ไฟ VU นี่ยังไม่ได้ตั้งนะครับ ด้านขวานะ ด้านขวานะ สายสัญญาณไม่ดีนะ พอดีเมื่อกี้นี้ที่ติดดับๆนะครับคือสายสัญญาณผมไม่ค่อยดีนะ ก็โอเคครับเดี๋ยวไปวัดกำลังวัตต์กันเลยนะครับ ก็ผมเซตอุปกรณ์วัดกำลังวัตต์ไว้หมดแล้วนะครับแล้วก็ผมก็ได้แอบวัดไว้หมดแล้วนะครับFC ท่านประจำที่ดูประจำนะครับก็จะเข้าใจนะครับว่าผมจะได้ทำการวัดนะครับล่วงหน้าไว้แล้วนะครับจะหลอกกันไม่ได้นะครับโวลต์ที่8โอห์มนะครับจะได้37นะครับแล้วก็โวลต์ ที่30นะครับจะได้ที่2โอห์มนะครับนะครับโวลต์มันจะค่อยหล่นลงมานะครับใน37นะครับ34นะครับมันจะหล่นลงมาเรื่อยๆนะครับมันจะหลอกกันไม่ได้นะครับก็ dummy load ผมนะครับ4โอห์มนะครับมาขนานกับ4โอห์มนะครับเป็น2โอห์มนะครับผมจะวัดกำลังวัตต์สูงสุดของแท่นนี้นะครับเพื่อประหยัดคลิปนะครับที่2โอห์มเท่านั้นนะครับอันนี้ผมวัดไว้หมดแล้วเดี๋ยวผมอธิบายนะผมเซตไว้ ปึ๊บ เดี๋ยวรอ protect นะครับ ป้องกันลำโพงดูดแล้วนะครับ ขึ้นตรงนี้นะครับแอมดูตรงนู้นนะครับแล้วก็วนดูตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าแอมเห็นหรือเปล่านะแต่ผมจบได้หมดแล้วล่ะโอเคนะครับ ไปแล้วนะครับยังไม่ขิบนะครับนี่นะขึ้นดูตรงนี้นะ วนดูนู้นนะครับยังไม่ขิบนะครับ ยังไม่ขิบนะครับ23โวลต์นะครับยังไม่ขิบนะครับ27นะครับยังไม่ขิบนะครับ30เนี่ยขิบแล้วนะเนี่ย32เนี่ยขิบแล้วนะ เนี่ยปลายบี้แล้วนะครับ จริงๆ3 30 30 31นี่ก็ยังไม่ขิบนะแต่ผมคิดแค่30นะครับ เอาประมาณ30ก็แล้วกันนะครับสวยๆนะครับ ก็โอเคนะครับ ผมคิดแค่30นะ เดี๋ยวมาสรุป แอมท่านนี้นะครับ8โอห์มนะครับที่ผมแอบวัดไว้นะครับก็ได้37โวลต์นะครับเอา37โวลต์คูณ37โวลต์นะครับจะเท่ากับ 1,369 นะครับเอา 1,369 นะครับมาหาร8โอห์มนะครับจะเท่ากับ channel ละ171วัตต์นะครับที่1 channel นะครับคูณ2 channel นะครับ2 channel นะจะเท่ากับ342วัตต์นะครับแล้วผมก็มา set dummy load ที่4โอห์มนะครับวัดได้34โวลต์นะครับเห็นไหมครับจาก37หล่นลงมาเหลือ34เอา34นะครับคูณ34นะครับจะเท่ากับ 1,156 นะครับเอา 1,156 นะครับมาหารที่4โอห์มนะครับ จะเท่ากับ channel ละ289วัตต์นะครับคูณ2 channel จะเท่ากับ578วัตต์นะครับแล้วผมก็มา set dummy load ที่ 2.6 โอห์มนะครับได้32โวลต์นะครับเอา32โวลต์คูณ32โวลต์จะเท่ากับ 1,024 นะครับเอา 1,024 มาหารที่ 2.6 โอห์มนะครับจะเท่ากับ393วัตต์นะครับคูณ2 channel เท่ากับ787วัตต์นะครับแล้วผมก็มาวัดเมื่อตะกี้นี้นะครับที่ผมวัดให้ดูนะครับ ที่2โอห์มนะครับได้อยู่30โวลต์นะครับเอา30คูณ30นะครับจะเท่ากับ900นะครับเอา900นะครับมาหารที่2โอห์มนะครับจะเท่ากับ channel ละ450วัตต์นะครับคูณ2 channel เท่ากับ900วัตต์นะครับ ก็คือแอมป์ท่านนี้นะครับ ก็ที่เซตไว้ก็ ต้องการแค่800 วัตต์นะครับ400บวก400หรือก็ประมาณ450บวก450นะครับก็ได้มาอยู่ที่450บวก450นะครับเท่ากับ900 วัตต์นะครับก็เอา ก็ได้ตามที่กำหนดไว้พอดีเลยนะครับเพราะว่ากล่องเขาระบายไม่ทันไง ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ตามนี้เลยนะ ส่วนใครที่จะดูที่จะเอาแอมนะครับเอาแอมมาคูณกับโวลต์นะครับก็คือแคมมิเตอร์ผมเป็นราคาถูกไงเนี่ยเอามาคูณกับโวลต์มันก็จะได้วัตต์ประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมเอามาคูณแล้วครับเอาตามที่คลิปแอมมันจับได้นะครับผมเอามาคูณแล้วนะครับมันใกล้เคียงมั่งไม่ใกล้เคียงมั่งนะครับแต่มันก็ผมก็เอาตามเครื่องไม้เครื่องมือของผมมันไม่ได้มาตรฐานไง นี่นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะเอาแอมมาคูณกับโวลต์นะครับมันก็จะได้วัตต์เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมเอาตามนี้ดีกว่านะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ถ้าผมพูดตรงไหนเร็วไปหรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ ใครจะเอา37ยกกำลัง2หรืออะไรก็ช่างนะครับหรือว่าจะเอา V เท่ากับ I คูณ R มาได้กำลังวัตต์อะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเท่ากันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ